ครับ ต่อไปเราจะมาขึ้นบันไดกันนะครับ ก็ดูแบบที่บันไดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขยายนะครับ แล้วก็ดูที่ระดับพื้นชั้นที่1บวก30มีชั้นพักบวก 1.9 ความสูงจากพื้นถึงชั้นพักอยู่ที่ 1.6 นะครับ เขาบอกว่ามี 8 ลูก ลูกละ 20 เซนติเมตรนะครับ ก็คงจะเป็น 1.6 ความสูงพอดี นี่คือลูกตั้งนะ ลูกนอน ลูกนอนมี 7 นะครับ ลูกนอนกว้าง 25 เซนติเมตร ความกว้างจากนี่ก็จะเป็นเมตร 1.75 เมตรนะครับผม โอเค แล้วก็มาดูที่โมเดลเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นทำให้มันโล่งๆก่อนนะครับ ก็ปิดไป ประตูหน้าต่างก็ปิดไปเลยนะครับ ฝ้าเพดานคือไม่ได้ใช้นะครับ ก็ปิดไปก่อน แล้วก็เปิดแปลนชั้นที่1นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแปลนชั้นที่1ก็จะมีแบบบันไดอยู่ที่ 2 มิติ กรณีนี้คือชั้นพักนะครับผม ชั้นพักก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม แล้วก็วาดไปเลยครับ ชั้นพักก็คือพื้นนะครับอย่างหนึ่ง หนาสักประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ 15 โอเค แล้วก็ make group แล้วก็จะปิดผิวนะครับ อันนี้คือผิวพื้นนะครับ ผิวพื้นของกระเบื้องเซรามิกนี่ก็ปิดไปก่อนนะครับ นี่คือโครงสร้างนะครับผม โครงสร้างก็คือสูงขึ้นมาจากโครงสร้างด้วยกันเนี่ย อยู่ที่ 1.6 เมตรนะ แล้วก็จะได้ชานพัก ความสูงของชานพัก ถ้าเช็คจากชานพักถึงผิวโครงสร้างก็คือ 1.6 เมตรนะครับ 1.6 เมตรนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผิวที่เป็นกระเบื้องอีกทีนึงนะครับ เราก็จะมาทำรูปบันไดกัน ว่าตามเส้นนี้แหละครับ ความสูงอยู่ที่ 20 เซนติเมตร 20 เซนติเมตร แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลูกตั้งนะครับ 20 เซนติเมตร เราเอาลูกตั้งมาตั้งขึ้นไปตามแนวนะครับผม แล้วก็กดคูณไปนะครับ คูณไปสัก9ลูก นี่ก็คูณเผื่อๆนะครับผม อะไรที่มันเกินอยู่แล้วก็คือลบออกไปเลยนะครับ โอเค มันจะอยู่ลูกที่8นี่คือชันพัก 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคครับผม ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ตัวที่ขึ้นไปข้างบน ก็จะ Copy เข้ามาเลยล่ะ โอเค Ctrl Copy วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกที่9นะ ลูกที่9ขึ้นมาเสมอถึงพื้นชั้นที่2นะครับ ดูลูกที่15ก็คือพื้นชั้นที่2ฮะ โอเค ก็ Ctrl ก็มาวางไว้ที่มุมตัวนี้แล้ว ก็คูณไปสักประมาณ8หรือว่ามันน่าจะเกินอยู่นะครับ โอเค ลบทิ้ง รูปที่9 12ลูกที่15 9 10 11 12 3 4 15นะครับ อันนี้ความสูงโครงสร้าง แสดงว่า เท่ากันครับผม ข้างล่างนี่จะขาดไปนิดหน่อย กลับมาได้อยู่ที่ 0.05 เซนติเมตร เราจะได้รูปร่างของบันไดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ ชิดเข้าไปที่ชานพักนะครับ คลิกเข้าไป ก็วาดเลยนะครับ เพื่อให้มันเป็นชิ้นเดียวกันนะ ผมก็จะวาด ตามลูกตั้งลูกนอนนะที่ เสร็จเอาไว้แล้วนะครับผม เข้าไปดูก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ วาดไปเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็เฉียงขึ้นมาเลยนะครับ ก็เฉียงล็อกแกน มันก็น่าจะเป็น มันจะมีแกนเฉียงคือแกนชมพูเนี่ยแหละ แล้วก็จะได้ รูปร่างของบันไดที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับชานพักนะครับ ปูขึ้นมาแล้ว โอเค push pull เข้าไป โอเคครับ ตรงนี้ก็ ครึ่งเดียว ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือ ลากเส้นขึ้นไป แกนแดงแล้วก็แกนน้ำเงิน แกนแดง แกนน้ำเงิน โอเคแบบนี้ เราก็จะได้เส้นแบบนี้นะครับผม ก็ลากไปที่ตรงนี้ มันจะมีเป็นเส้นเฉียงๆนะครับผม เส้นชมพูนะครับ แกนชมพู ตัวนี้ก็เคลียร์ครับ ลบทิ้งไป นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็รีเฟดกันครับ นี่เฟดด้านในนะครับผม ให้มันอยู่ในด้านใน แล้วก็ push pull มันออกมา ตามขนาดความกว้าง ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นของชานพักนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับผม ต่อไปเราก็จะมาแต่ง เราก็จะได้บันไดที่เราสเก็ต ออกมาแล้ว โอเค อันนี้คือเราก็จะบุกมาก่อนครับ เอามันออกมาก่อน ใครจะมีวิธีที่คล่องแคล่วหรือชำนาญกว่านี้ก็ได้นะครับ ส่วนผมก็ ประมาณนี้ครับ 10 เมตร มุกกลับมา มุกกลับมา แล้วก็ได้บันไดที่ ขนาด ลูกตั้งลูกนอนนะครับ ความสูงของชานพัก สูงจากพื้นอยู่ที่ 1.6 เมตรนะครับผม เสร็จแล้วครับบันได ต่อไปเราก็จะมาเปิดพื้นผิวกระเบื้องนะครับ แบบนี้ก็ปิดไปเลย ตัวนี้ก็คือ พื้นผิวของบันไดนะครับผม มันเป็นพื้นผิวเดียวกันนะครับ พื้นห้องแล้วก็สร้างพื้นผิวให้มันเลยนะครับผม ความหนานี่ก็สัก3 เซนติเมตรแล้วกัน เมคกรุ๊ปไปนะครับ แล้วก็ ให้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยประเภทเดียวกัน แล้วกดที่สีนะครับ B แล้วก็ Ultimate ไปที่ผิวที่เราจะเลือก พอได้แล้วแล้วก็ทาเลยนะครับ ก็อยู่ในกระเบื้องแกรนิโต้ แล้วก็ move มันขึ้นมาครับ Control แล้วก็คูณไปนะครับผม คูณกดสักประมาณ8แล้วกัน ก็จะคูณ8ก็จะเกินครับผม อันไหนเกินคือกดทิ้งได้เลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 3 เมกรุ๊ป ให้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้แล้วก็ทาสีไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็คูณสัก8เหมือนกันใช่ไหม มันก็น่าจะเกินอยู่แล้วแหละ ตัวนี้ก็ ให้มันมาเสมอกับพื้นชั้นที่2แล้วค่าระดับตัวนี้ก็จะต่างกันอยู่ ถ้าจำไม่ผิดก็2เซนครับ ความจริงความหนาของแกรนิโต้เนี่ยมันต้อง5เซนนะครับผม ผมเลยไม่อยากให้มันหนามากก็เลยให้ที่3เซนนะครับ ถ้าเราเอาเป็น5เซนทุกตัวเลยแล้วกันเนี่ย5เซนทุกตัวเราก็อาจขึ้นมาสัก2เซนนะครับผม ก็คือ ความสูงของรูปตั้งก็จะเท่ากันหมดเลย ตัวนี้แล้วก็จะมี push pull ล่าสุดคือ2เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะ push double click เข้าไป ล่าสุด โอเค double click ผิวสัมผัสที่เราต้องการจะยืดหดนะครับ ค่าล่าสุดก็คือ5 double click เข้าไป ดับเบิลคลิก มันก็จะมีเหมือนนะครับชานพักด้วย ชานพักก็วาดให้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ มา Copy มาเลยนะครับ แล้วก็ push pull ครับ ตีกระเบื้องให้ชานพักเลยนะครับผม เมื่อกี้ค่า push pull ไม่ใช่2เซนติเมตรครับ เพราะมันเป็นค่าที่เรายืดหดไป ให้เราพิมพ์2 2 โอเคครับค่าล่าสุดก็คือเป็น2นี่ก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็จะได้ ผิว ของ บันได โอเคครับ ใส่ผนังด้วยก็ได้นะครับ ไม่ใช่ผนังนี่เขาเรียกว่าอะไรวะเฮ้ยอะไร กระเบื้อง โอเคครับผม ด้านข้างตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแกรนิโตเหมือนกันนะครับ ออกมาสัก3 เซน เมคกรุ๊ปนะครับ ทาสีล่าสุดคือสีตัวนี้ โอเค ก็จะได้เป็น ปูกระเบื้องของ หน้าบันไดนะครับผม แล้วก็ มูฟเข้ามาไว้ข้างบนสักตัวหนึ่งหรือสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ ยืดแล้วก็ยืดมันลงมา ข้างบนสักตัวแล้วก็คูณ6เลยครับผม ปึ๊บ โอเค โห เกินไหมเนี่ยดู โอเคไม่เกินนะครับผม แล้วก็ยืดหดไปนะครับ ปรับความสวยงาม หน้าบันไดตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผม วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมา โอเคครับ แล้วก็ push pull ออกมา กดกรุ๊ป ครับผม จัดให้อยู่ในกระเบื้องเซรามิกนะครับ แล้วก็ ถ้าจัดแล้วก็ง่ายนะครับ โอเค แล้วก็ไปเลือกที่กระเบื้องแกรนิโต เพราะพวกนี้อยู่ในระบบการคิดปริมาณ สามารถเอาไปคิดปริมาณกระเบื้องได้นะครับผม ถ้าชิ้นงานของเราสามารถรู้ได้เลยว่ากระเบื้องแกรนิโตทั้งหมดเนี่ยมีกี่ตารางเมตรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ เราก็จะได้จำนวน บันไดแล้วก็ตำแหน่ง ตรงตามแนวที่ระบุไว้นะครับผม โอเคครับ ในส่วนของบันไดก็ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปผมจะมาทาสีก็แล้วกันนะครับ สีอาคารแล้วก็ แบ่งแยกเป็นว่าเป็นสีภายนอกกับสีภายในนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทาสีกันนะครับผม